สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ วันนี้ปูนฉาบมาส่งแล้วจ้ะพี่น้อง ปูนฉาบคิวยาวมาก <laughs> คิวยาวหลายจ้ะเบิงแต่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเอ็ดไหมสั่งปูนฉาบตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วจ้ะเพิ่งเข้า ปูนฉาบเพิ่งเข้าวันนี้ รอชมจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นสิยกลงแบบใด รอชมค่ะ รอชมจ้ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเอาเครนยกลงจ้ะ เครนยกลง
อันนี้เงาเอาไว้ก็ได้ให้เงี้ยเลย
แรง
อีกน้อยก่อน เอาตรงนั้นก็ได้ละแต่ว่ายังออกเอายังออกเลยเงา ถึงมีหรอก ตายขึ้น
นี่ รถแรงขนาด
มันก็อยู่ได้
รอชมจ้ะพี่น้อง ปูนฉาบ ปูนฉาบมาส่งกับจวดได้เลยจ้ะบัดนี้ จวดส่งงานฉาบห้าสิบ
นี่ก็ต้องหาในห้องอะดียังกิน
รถฝนตกจ้ะพี่น้องย่านรถติด กว่ารถติด ปกติวันอาทิตย์เพิ่นมาทำงานเลยจ้ะนี่เพิ่นมาส่งวันอาทิตย์ คิวยาวตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสั่งสั่งแต่วันที่สิบเอ็ดเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย เมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดละ อยากส่งงานก็ไม่ได้ส่ง ไม่มีงานส่งเลยอาทิตย์นี้ รอเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นสิตั้งเครนแบบใด ตั้งเครนยกลง นี่จ้ะเพิ่นตั้ง เอาเครนยกลงบ่ต้องใส่แหงคนจ้ะแต่ก่อนเพิ่นเอาแหงคนลงเลยจ้ะพี่น้อง กว่าจะเสร็จ ไม่มีถุง ถุงพลาสติกห่อ เบิ่งวิธีเพิ่นยกเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะทำยังไง ดูว่าเพิ่นจะทำยังไง ว่ามีถุงพลาสติกห่อเลยจ้ะเนี่ย ถ้าโดนน้ำก็เปียกหมดเลย
เอามันโกวันเคยมาไหมครับ โกวันเฮาเคยมาหลังนี้ไป มาแล้ว ท่านไหนรู้มา
เพิ่งเพิ่นสิมัดสอดเข้าไปแบบนั้นจ้ะพี่น้อง สอดเข้าไป ดีจะบ่ได้ใส่แหงกำลังคน ปกติเอาคนลง ลูกละห้าบาทยังไม่มีใครลงเลยจ้ะพี่น้อง เอาคนแบกลงลูกละห้าบาท โอ้ยไม่หัก ห้าสิบถุงเลยจ้ะพี่น้อง ห้าสิบลูกต่อพาเลท ปกติเพิ่นเฮ็ดพาเลทละ ยี่สิบลูกจ้ะ เอาก็เอาถุง เอาถุงใส่ใส่ห่อ จะเป็นเนาะค่อยขยับมา ขยับขยับมา นี่ลงได้พาเลทหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้พาเลทที่สองจ้ะพี่น้อง พาเลทที่สองกำลังเอาลงจ้ะ นี่พาเลทแรก ห้าสิบลูก ปูนสองร้อยลูกจ้ะพี่น้อง หลังหนึ่งปูนสองปูนฉาบสองร้อยลูก
นักกีฬาก็ไปแจ้งหน่อย
พาเลทที่สองปูนสองร้อยลูก เร่งงานฉาบจ้ะพี่น้องบัดนี้ จะได้ส่งงานมีมันนี่ใช้ บางเทื่อเขาก็ได้รอได้จ้ะพี่น้อง ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจเรา คนรอปูน จับเสียมเล่นท่าอยากฉาบก็ไม่ได้ฉาบนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้พาเลทที่สอง ผมเพิ่นสิจัดมาจ้ะ ค่อยๆมา ค่อยๆมา นี่พาเลทที่สอง โอเคเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เอาขึ้นมาฉาบง่ายเลยจ้ะเนี่ย จะได้เอาขึ้นฉาบง่ายๆ อันนี้เป็นพาเลทสุดท้ายจ้ะพี่น้อง พาเลทสุดท้าย ปูนสองร้อยลูก จนว่าไม้หักไหมจ๊ะ แป้นไอ้ไม้ใหญ่ที่เพื่อนเอาวาง จนว่าหักเลย หักข้อล่อเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ งานเอาเคนยกปูนลงให้เบิงให้ชมจ้ะพี่น้อง เคนยกปูนลงให้ชมให้รับชม ขอบคุณมากค่ะ สำนีละจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือนด้วยค่ะ